สวัสดีค่ะ นกธิดาพรค่ะ ช่องเขยไทยสะใภ้ออสซี่วันนี้ นกสิมาเฮ็ดตับหวาน นี่จะมาเฮ็ดตับหวานเนาะค่ะเนาะ เตรียมเครื่องปรุงไว้แล้ว พริกป่น อันนี้ก็ <coughs> ตับก็สุกแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำสุกแล้ว วันนี้ก็จะปรุง เอาตามใจชอบเลยนะ พริกป่น ข้าวคั่ว ใส่ตามชอบกะเอาเลยนกบ่ได้บ่ได้มีการอันนั้นอันนี้ผงนัวเนาะ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ตามมัก แล้วก็น้ำปลา น้ำปลาเฮาก็ใส่พอสมควรก่อนบ่ฟ้าวใส่หลายถ้าซิมก่อนเนาะ อันนี้ก็คนเลย คนให้เข้ากันก่อน ใส่มะนาวลงไป ไม่สิจับแล้ว ใส่จานเรียบร้อย พร้อมทาน หน้าตาเป็นแบบนี้ สูตรไผคือสูตรมันเนาะ อันนี้สูตรของนก <laughs> แซ่บอยู่เด้ล่ะ <laughs> ค่ะ แค่นี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ